สวัสดีครับ ผม นะครับเรามาอยู่ที่ อี พี นะครับ อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี แบบพิเศษนะครับ เป็น อี พี ของนะครับ โซน Food Zone นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารกันเลยครับ บรรยากาศที่นั่งแบบมีแผงกั้นด้วยนะครับ ของสายตาเนาะ ที่แบบ เป็นระยะห่างตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะตามมาตรการสบคนะครับ อันนี้เป็นขนมจีบนะ อี อี ศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นไงล่ะ นะ เยอะมากเลยนะ อันนี้เป็นข้าวหมูเกาหลีนะ นะ นะสามารถกินได้เนาะ อ่า เป็นไงล่ะสวยไหม นะครับก็ ใจฟูกุเฮ้ยชื่อเขาทุกคนด้วย นะ อร่อยปากนะครับ หม่ำนมบายเอ๋นะคะนี่ หม่ำนมบายเอ๋ใช่ไหม ใช่นะ อันนี้เป็น เฟชชี่นะครับผลไม้สกัดเย็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาจะรีวิวนะครับ น้ำผลไม้สกัดเย็นนะเล่นแป้งนะครับ เป็นชื่อนะครับ ข้าวสดกาแฟสดเชียงรายนะครับ อุ่นนครนะครับก็
มาอยู่แค่เอารถอ่ะพอรถเสร็จแล้วก็มาเนี่ย
ฮะอาซิชาอาอิชานะครับเกี๊ยวทอดนางฟ้า นะฮะ ซีตังบิ๊กปิ้งปีนะครับ น้ำอารมณ์นะครับ น้ำอารมณ์โบราณนะครับ เฉาก๊วยนมสด กระเพาะ กะเพราบ้านแม่นะครับเฉาก๊วยนมสดนะครับ เป็นเยอะเลยทีเดียวนะครับ เช้าเช้านะครับปังนมนี่นั่นนะเฉินเฉินอร่อยขั้นเทพฉันอร่อยขั้นเทพนะ อันนี้ของอันนี้ร้านโกติเองนะครับโกติข้าวมันไก่นะ อ่าข้าวต้องโป่งใส่ฮ่องกงนะครับอันนี้นะ ฮ่องกงและเจดีย์กรอบแก้วนะครับ ก็หวังนะครับ เลือกหลายอย่างเลย เพชรตัวคุณรักนะครับนี่ ฝั่งน้ำมอเกษตรนะ เออ วังหวังนะครับ ก็มีแบบ สายใหม่ ข้าวเกรียบเป้านะครับ ร้านเนสทานะครับ นะครับ อะไร ไปน้ำลายนะครับ แอบตูดนะครับอันนี้ก็คือหนึ่ง ชาวคอยบ้านหม่อนนะครับ ตั้งแต่น้อยไม่กินหมู เบสไทม์นะครับ หัวพันเท อะไร โอ้ เดี๋ยวให้เรื่องนะ ก็เสือมานะ เสือมูท่าพระรามห้านะครับ ฟังนมเพจเฟซบุ๊ก และอื่นๆอีกมากมายครับก็ เป็นโซน Food Zone เนาะ นี้นะคะก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีตอนหน้านะจะเป็นตอนนวดแผนไทยเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอย้ำนะครับซึ่งไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่าแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย